มาดู intro ครับตรงนี้อยู่ใน key G เริ่มต้นในสาย4ช่องที่12คำว่า on มา14นะครับ ลงมาสาย3ช่องที่12ขยับนิ้วมาช่องที่14ดอดนิ้วกลางมาสาย2ช่องที่15ครับเราจะดีดสาย3เดี๋ยวจะทำมา on จากสาย3ตรงนี้14มา16ให้โดนสาย2ด้วยหน่อยนึงไม่เป็นไรครับ ทำ on มาแล้วขยับมาสาย3ช่องที่12ครับ แล้ว ชุดต่อมาก็ขึ้นมาสาย4ช่องที่12เหมือนเดิมครับ hammer on มา14สาย3ช่องที่12 16มา14แล้วก็สไลด์มา16 14ถอยมาช่องที่11 hammer on มา12ครับ ขึ้นมาสาย4ช่องที่12ขยับลงมาสาย2ช่องที่12 13 15ขึ้นมาสาย3ช่องที่12นะจากนั้นชุดต่อมาขึ้นมาสาย4ช่องที่12อีกครั้งครับดี2ครั้ง แล้ว hammer on มา14สาย3ช่องที่12จากนั้น เหมือนเดิมครับสาย3ช่องที่14นิ้วก็นิ้วกลางสาย2ที่15แล้วก็ hammer on ดีดสาย3 hammer on มา16 14ถอยมาที่11 12สาย4ที่12
ร่วมมือฝ่าฟัน
สาย3เปล่าครับ2อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา4ถอยมาช่องที่2สาย3เปล่า สาย4ช่องที่2ลงมาสาย3เปล่าครั้ง สาย4ช่องที่2ชุดต่อมา สาย3ช่องที่2 แล้วก็มาสาย3เปล่า สไลด์จาก2มา4ถอยมาช่องที่2สาย3เปล่า แล้วก็มาช่องที่2ครั้ง ชุดต่อมาสาย3เปล่า2ดีซับ1ครั้งสไลด์มา4ขยับมาช่องที่7 hammer on มา9 7ชุดสุดท้ายช่องเดิมครับ7 hammer on มา9ลงมาสาย2ช่องที่8 10ดีซับ1ครั้งสไลด์มา12สาย1ช่องที่10นี่มาสาย2ช่องที่12สไลด์ถอยหลังมาช่องที่10ครับ
ฉันมีแต่เธอ
มาดูโซโล่ชุดต่อมาครับ เริ่มต้นด้วย สาย3ช่องที่9ครับสไลด์มาถึงช่อง11แล้วก็จะมีนิ้วกลางลงมาสาย2ช่องที่10ดีสาย3ก่อน9มา11ดีสาย2สาย3จากนั้นถอย มา2ช่องเป็นบล็อกคอร์ด C อย่างเงี้ย ฟอร์มนี้เหมือนเดิมครับ สาย3สาย2สาย3แล้วถอยมาช่องที่7ครับจากนั้นลงมาสาย2ช่องที่10 hammer on มา12โดยที่นิ้วชี้เราก็กึ่งทาบสาย1ด้วย เราดีด hammer on มาตั้งแต่สาย2ครับ10ถอยหลังมาช่องที่8 10 8 7เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ที่มาสาย4ช่องที่9แล้วมาขยับมา10ลงมาสาย3ช่องที่7 9 7จากนั้นเหมือนเดิมครับ สาย1สาย2ช่องที่10แล้วเราดิดเน้นสาย2 hammer on มา12 10 8 10ดีซ้ำ1ครั้งสไลด์มา12ดีซ้ำอีก1ครั้ง12แล้วสไลด์มา13แล้วขยับนิ้วมาทาบ1 2ช่องที่15 hammer on มา17เน้นสาย2ครับ แล้วก็15ประมาณนี้ครับ